สวัสดีค่ะ วันนี้ ป้าเอาสวน ที่ ปรับพื้นที่แล้วก็ลงน้องหนามมาให้ดูค่ะ อืม ก็ยังไม่ได้ เสร็จสมบูรณ์นักซะทีเดียวนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ เราตัด คือไปเอาน้องมาจากที่อื่นมามาจากบ้านเพื่อน หลายวันแล้วก็คือต้องต้องรีบลงค่ะ กลัวน้องจะไม่รอด ก็เลยต้องทำแปลงแบบนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าเขาติดเขาอะไรแล้ว ตรงตรงอิฐเนี่ยค่ะ จะเอาออกแล้วก็จะทำให้เป็น โค้งบ้างเบ้าบ้างอะไรเงี้ยค่ะ จะไม่ตรงๆแบบนี้ แต่ก็ยังไม่รู้นะ <laughs> ว่าจะทำอะไรได้มากแค่ไหน อันนี้ก็เดี๋ยวให้ดูค่ะ ตอนนี้มี เจ้าของแปลงคุณส้มโอ ไปจัดการ สำรวจพื้นที่ให้ทุกวันค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ลง ลง ดาวล้อมเดือนไว้ค่ะ ไม่รู้ว่า จะรอด ฝีเท้าของ หนุ่มๆไปได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยค่ะ มาทำของแม่แล้วเนี่ย อึบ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 ทำของแม่แล้วเด็กๆเนี่ย ต้องไปปักไปเหมือนเดิมค่ะ นี่ดาวล้อมเดือน ตรงนี้ก็ ลงโอพันเทียไว้ค่ะ ตรงนี้ต้นมหาหงส์นะคะ ต้นสเลเต บ้านเรา เนี่ยพอลงดินแล้วแดดสองวันนี้แรงแรงค่ะ ไม่รู้ว่าน้องจะไหวไหม จะหาอะไรมาคลุมก็ มันไม่สามารถทำได้อะค่ะ ส้มโอ อย่าเดินสิลูก โอ้ยดูสิคะ เนี่ยค่ะ จะไม่รอดก็เพราะว่านี่แหละค่ะ เจ้าตัวยุ่งทั้งหลายเนี่ยค่ะ ส่วนต้นนี้ บอกตรงๆว่ายังไม่รู้จักชื่อค่ะ เพื่อนตัดให้มาก็เอาลงดินไว้ก่อน แล้วค่อยว่ากัน พอพอลงดินแล้วฝนแรง เอ้ยไม่ใช่ แดดแรงค่ะ ไม่รู้ว่าจะรอดไหม อันนี้โอพันเทียทูน่าหนามทองค่ะ เหี่ยว เพราะว่าตัดมาหลายวัน ตัดทิ้งไว้หลายวัน ใบอ่อนๆเหี่ยวค่ะ เหลือแต่ใบที่แก่ๆที่เขายังมีน้ำ ดูแลตัว ดูแลใบของเขาได้อยู่ค่ะ ก็ยังไอ้นี่อยู่ หวังว่า น้องจะฟื้นตัวเร็วๆนะ นี่ก็ได้มาเหมือนกันค่ะ <coughs> ขอโทษค่ะ ไม้ส่วนใหญ่ ไม้ส่วนใหญ่จะได้มา อันนี้ค่ะ โอพันเทียพวกเนี้ย ซื้อ ซื้อต่อเข้ามาแต่ซื้อมานานแล้ว แล้วเอาลงไว้แปลงข้างบนค่ะนู่นค่ะ ตรงที่เป็นรกๆ ที่เป็น สวนครัว แล้วน้องโดน โดนทากค่ะ โดนหอยทากจัดค่ะ ก็เลย จะโตต่อยอดไปก็ไม่ได้สักที โดนทากกินตลอด เนี่ยค่ะ ก็เอา มาให้ดูเนาะ ว่าประมาณนี้ ไว้ค่อยๆปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเพิ่มเติมอะไรก็ค่อยว่ากัน ตอนนี้ก็เอาให้ เด็กๆลงดินและรอดไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเผื่อมีอะไร คืบหน้า เพิ่มเติม เดี๋ยวป้าเอามาลงให้ดู ขอบคุณที่ติดตามช่องลุงป้าวาไรตี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ